สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์สุกันปีสันเทียครับ ร้านSUGUN VINTAGE MILITARY ครับ อยู่ตลาดกรีนวินเทจชั้นสาม ตึกแดงจตุจักรครับ มีพวกเสื้อทหารวินเทจทุกชนิดเลยครับ ตั้งแต่ World War ยันเวียดนามเลยครับ พวกนี้เป็นอาร์มมียุคสงครามโลกกับพวกสงครามเวียดนามครับ เป็นแบบพวกรบพิเศษครับ เป็นเพราะเราดูหนังด้วยครับ ดูหนังทหารมากๆ แล้วแบบใส่แล้วมันเท่ ผมเลยแบบเล่นลองมาเล่นดูครับ เห็นพวกพี่ๆเขาใส่กันอย่างเงี้ย แล้วแบบเราอยากมีมั่งก็เลยแบบเริ่มสะสมไปเรื่อยๆทีละนิดครับ จนแบบมีเยอะแยะเลยครับทีนี้ ศึกษาจากเว็บต่างประเทศส่วนใหญ่ครับ แล้วก็มีพี่เขาไปซื้อมาให้เราดูเป็นตัวอย่างว่าของแท้เป็นแบบนี้ครับ เราก็เลยแบบได้เห็นของได้เห็นของแท้บ่อยๆครับ จนแบบชินตาอย่างเงี้ยครับ มันจะบอกหน่วยครับ แต่ละหน่วยก็ต่างกันเยอะเหมือนกันครับ พวกรบพิเศษ พวกทหารม้าแบบในหนังอย่างนี้ เราก็แบบพยายามศึกษาตามหาหน่วยที่มันมีครับ ที่ใช้ในสงครามจริงๆครับ ส่วนใหญ่จะเก็บแต่อเมริกา แล้วก็ตั้งแต่สงครามโลกยันเวียดนามครับ ถ้าหลังจากเวียดนามแล้วไม่เล่นครับ สำหรับผมคืออาร์มยุคใหม่ครับ แบบอาร์มปี แปดสิบ อย่างเงี้ย มันแบบมันไม่นิยมครับ ต่างชาติเขาไม่เล่นกันครับ เราเลยเล่นพวกนี้ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ครับ ยันมาประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จริงๆต้องเริ่มจากอาร์มธรรมดาก่อนครับ อาร์มแบบทหารม้าทหาร นกอย่างเงี้ย หนึ่งศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ อาปาเช่อย่างเงี้ย คือผมเลยจุดที่แบบว่าจะเล่นอาร์มแบบนั้นแล้วครับ ก็เลยมาเล่นแบบรบพิเศษที่มันหายากยิ่งขึ้นไปครับ แต่ละหน่วยแต่ละกองร้อยแต่ละชิ้นอย่างเงี้ยครับ น้อยมาก มีสักร้อยคนอย่างเงี้ยในหน่วยหนึ่งครับ ความหายากก็แบบ มันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆครับ ส่วนใหญ่แบบว่าจะซื้อแบบสภาพที่ยังไม่ผ่านแต่ว่าแท้ทันยุคใน หกสิบ เหมือนกันครับ ฝรั่งเขาเก็บครับพี่ เก็บตั้งแต่แบบเก็บตั้งแต่ยุคนั้นเลยครับ เขารู้ล่วงหน้าว่าว่าแบบอาร์มพวกนี้ต่อไปจะแพง เขามาคว้านซื้อแล้วเขาก็เก็บไว้แล้วเขาก็ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย เลยมีหลุดมาใน eBay เยอะ อันนี้แบบว่าพื้นฐานครับ อันนี้คือหน่วยที่ส่วนใหญ่คนไทยรู้จักเป็นทหารม้า ส่วนใหญ่รู้จักกันเยอะ พวกนกครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ อันนี้คือในหนังติดเยอะ คนไทยเลยแบบว่ารู้จักกันเยอะหน่วยนี้ เป็นพลร่ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ อันนี้อยู่ในสงครามโลกที่สอง อันนี้เป็นอาปาเช่ครับ อันนี้คนไทยก็จะรู้จักเยอะ เพราะว่าทหารไทยร่วมรบหน่วยนี้เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูอาร์มหายากระดับโลกนะครับ หนึ่งเดียวในไทยก็ว่าได้ เป็นหน่วย Recon ซี ซี เอ็น ครับ เป็นรบพิเศษใช้หายากมากๆชิ้นนี้ ราคาเล่นกัน แรงเหมือนกันครับ ทหารใช้ในยุค สงครามเวียดนามครับ จะติดกันไม่ถึงไม่ถึงร้อยคนครับในหน่วยแต่ละหน่วยน้อยมากๆครับเฉพาะกองร้อยนี้นะยุบไปแล้ว แต่หน่วยยังอยู่หายากมากๆ อันนี้ก็เป็น ซี ซี เอ็น เหมือนกันครับแต่เป็นหน่วยย่อยของอีกกองร้อยหนึ่งครับความหายากก็หายากเหมือนกันนะพอๆนะไม่หนีกันเท่าไหร่ครับผมว่าไม่กี่ชิ้นในไทยครับสองสามชิ้นครับอันนี้เป็นไม้ฟอครับอันนี้ก็เป็นหน่วยย่อยเหมือนกันแต่หน่วยนี้นิยมมากฝรั่งนิยมมากๆส่วนใหญ่จะติดในเสื้อพวกไทเกอร์อย่างเงี้ยอันนี้ก็ราคาพอๆนะไม่หนีกันครับสงครามเวียดนามเหมือนกันหนึ่งเก้าหกศูนย์ครับอันนี้ก็เป็นอีกหน่วยนึงครับที่ทหารเขาติดกันเยอะอ้างอิงได้เยอะครับชิ้นนี้เราสามารถหาตัวตนได้ว่าทหารคนไหนใช้ได้บ้าง อันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับหน่วยนี้ก็หลักร้อยเหมือนกันครับหน่วยนี้เป็น airborne เป็นพลร่มของพวกเวียดนามใต้ครับเป็นรบพิเศษเหมือนกันครับใช้ในสงครามเวียดนาม อันนี้เป็นงานกองทัพที่ทหารใช้ติดกันซะเยอะครับแต่อันนี้เป็นงานเรียกว่าเวียดนาม make ครับจะหายากกว่าแล้วราคาก็จะสูงกว่าชิ้นนี้เยอะ อันนี้คือเขาสามารถร่วมรบกันได้ครับทหารอเมริกาเหมือนไปเป็นสั่งการอีกทีครับเขาไม่ค่อยได้รบมากเท่าเวียดนามหรอกอันนี้เรียกกันเป็นอาร์มชาวนา อันนี้เดิมๆจากทหารที่เขาใช้มา มีการเย็บติดกระเป๋ามาเดิมๆ ตัวนี้ก็อ้างอิงได้ง่ายเหมือนกัน ทหารใช้เยอะมาก มีไม่กี่คนในกองร้อยครับเหมือนกัน หายากเหมือนกันนะ ชิ้นที่แพงที่สุดน่าจะชิ้นนี้ครับสี่หมื่นกว่าๆได้ครับใช่ครับราคาสูงมาก เพราะว่าในตลาดไม่มีแน่นอนครับ มีที่นี่ที่เดียวครับ ถ้าใครสนใจพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันก็มาหาผมได้ที่ตลาดกรีนวินเทจชั้นสามตึกแดงครับ ผมอยู่ร้านหลังบ่ายโมงถึงสามทุ่มครับ